สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องมายกกระดุงคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานพาพี่น้องมายกกระดุงอยู่หนองหัวแฮดจากปกติที่สาวอีสานก็ไปยกอยู่หนองขอนแก่นใกล้บ้าน มันก็เลยบ่ถืกน้ำมันลงแล้วพี่น้องสาวอีสานว่ามันแดดก็เลยย้ายมาอยู่หนองหัวแฮดเดี๋ยวเราไปลุ้นปลานำกันนะจ้าว่าสาวอีสานบ้านๆสิได้บ่มื้อนี้ก็ได้ ปลานิลพี่น้อง ปลานิลปลานิล พี่น้องเห็นชัดปะจ้า น้องช็อตเด็ดปลานิล นี่จ้า วันแรกก็แหกมาแล้วจ้าพี่น้องช็อตเด็ดได้ปลานิลใหญ่พี่น้องจ้า มันย้อนแสงได้เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้แดดออกอาจสิได้ปลาอยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อจ้า ปลาขาวม่นจ้าพี่น้องปลาขาวม่น มื้อนี้สาวอีสานอุตส่าห์มาแต่เช้า ยังบ่ทันเพิ่นคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็ยังมายกแต่เช้าก่อนสาวอีสานอีกสงสัยมาตั้งแต่ตี 5พุ่นมั้งนี่ ปลาขาวม่นอีกแล้วจ้าพี่น้องเขาก็บอกตักกัน โอ้ยก็อยู่ไกล มื้อนี้ภาพบ่ชัดมันย้อนแสงอาจสิบ่เห็นดีปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานบ้านๆแหน่เด้อจ้า
ที่แบบกระดุ้งซีมาตึกปลาซิวก่อน
ปลาขาวม่วนกับปลาซิวจ้า มีแต่หมากอันนี้อยู่ข้างพี่น้องเต็มกำมือหนึ่ง มันหล่นมาใส่จ้ะ โอ้ยหนักใบไม้ ใบไม้ก็หลายๆ ใบยูคา
น้ำท้องไหลอยู่บ่เตย
โอ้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 ยฟิวฟิว จักว่าใบไม้จักว่าป่าพี่น้องจะสิเอาอันใดดี <laughs> เต็มกำมืออะยะปลาขาวตะมนจ้า เห็นบ่น้อนี่เนาะสาวอีสานก็บ่เห็นคือกันมันเหลื่อมตา
ทำเนี่ยมาเตีย มันแรงหมดที่ถูกนะ เออมันนั่นมา เออมันเป็นตะถึงได้ป่าเนาะ
ปลาขะแยงจ้าพี่น้อง
ได้เตยมาแล้ว
ปลาขมนจ้าพี่น้อง ปลาขาวมนหมู่หนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้กระบอกตกหนัก ปลาขาวม่นจ้านี่ค่ะ คันมันเสื่องแดดจักหน่อยนะพี่น้องมันสิถูกดีอยู่จ้าเพราะว่ามื้อนี้มันครึ้มๆพี่น้องจ้าฝนคือจั่งว่าสิตกลงมาอีกนั่นล่ะ คันฝนตกอยู่หม้องใดมันก็บ่ถูกพี่น้องปลามันรู้จักคือหยังนี่ ปลากระเดิดจ้ากับปลาขาวม่นตัวหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า ปลาขะแยงกับปลาขาวมุ่นอีกแล้วพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลาขาวมุ่นสิได้หลายกว่าจ้า คันยามมันเสื่องแดดมันสิได้อยู่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า พี่น้องบาทนี้นะ ได้หลายอยู่พี่น้องหมู่นึงล่ะ ปลาขาวมุ่นอ้อยต้อยพี่น้องจ้าหมู่นึงพุ่นน่ะ โอ้ยหมุนหมุนหมุนลมพัด ปลาเค็งจ้ากับปลาขาวน้อยคือเก่านี่ล่ะพี่น้องจ้า พี่น้องตอนนี้สาวอีสานบ้านๆก็หุบกระดุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เพราะว่าได้เวลาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวสาวอีสานก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮาค่อยไปสรุปผลปลากันอยู่บ้านเนาะ ว่าสิได้หน่อยได้หลาย พี่น้องตอนนี้สาวอีสานบ้านๆก็มาฮอดแล้วจ้า เดี๋ยวสาวอีสานสิเทปลาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ว่าสิได้ส่ำใดพี่น้อง โอ้ยหนักพี่น้อง โอ้ยหนัก หนักเติบอยู่ โอ้ยหลานน้อยก็มางมน้ำมาแท้นะ นี่หลานน้อยก็เลย ใส่เบิ่ง <laughs> เทศหนามัน <laughs> อิหยัง เอาเทปไป FC เบิ่งก่อน นี่จ้าพี่น้องสาวอีสาน โอ้ยโลออกเบิดเลย ออกข้างก็มีบัดเนี้ย ออกจากกะละมังอะ พี่น้อง
พอดีแหละแกงมาไม่อีกยังมะแรง
รูออกเหี่ยออก
มันแรงแล้วแกงสุกแล้วกินรสเนาะ
จากกระมังอ่ะตอนนี้สาวอีสานกะ สั่งเบิงว่าได้เท่าใดก็ประมาณ3 โลกว่าจ้าพี่น้องนี่ ได้ปลานิ่นใหญ่ตัวหนึ่งโอ้ยังบ่ตายตัวนึงโอ้โอ้โอ้ดีดออกเบิดเลย นั่นนะปลานิ่นปลาเข็งปลากระเดิดปลาลดจ้านี่ปลาลดก็มีพี่น้อง ปลาลดก็ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง จังใดกะสาวอีสานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเอาไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ